จีบสาวเก่งไหม
จีบเหรอ ปกติไม่ค่อยได้จีบใครนะ เพราะว่า เพิ่งโสดไงก็ไม่ก่อนหน้านี้คือไม่ได้จีบใครเลย
เพิ่งโสดแล้วมันเป็นยังไงอาการเพิ่งโสด
เพิ่งโสด อาการเพิ่งโสดเหรอฮะก็อย่างที่เห็นก็ตอนนี้คืออยู่คือเพิ่งจาก5 ปีเนาะคือเราเป็นเด็ก มาแล้วเราก็คือไม่เคยแบบมีแฟนอะไรเลยใช่ไหม
ที่คือแฟนคนแรกเลยเหรอ
แฟนคนแรก
บ้า
เธอคือผู้หญิงคนแรก
<laughs> พูดแล้ว
ใช่แต่ว่า ความหมายมันก็คือประมาณว่า เราเป็นเด็กแล้วเราก็เข้าสู่แบบมีแฟน
อ่า
มีแฟนปุ๊บก็มีครอบครัวเลย แล้วเราก็ทำ
คือเราจะไม่เผื่อคบอีกเหรอ
คือเราเป็นคนตั้งใจมากไง
คือรักแรกแล้วรักสุดท้ายอย่างนี้เลยเหรอ
เบสคือ ใช่เราคือเราคิดมาเลยว่า จะแบบยาวไปเลยจนแก่จนเฒ่าอะไรเงี้ยคือเราคิดแบบว่าแบบนี้
แต่นี่ก็เคยคิดอย่างนั้นเหมือนกันแฟนคนแรกคิดอย่างนั้นเหมือนกัน
ใช่ แต่เราตั้งใจตลอดนะ
เออ
คือเราตั้งใจแล้วก็มีความที่จะตั้งใจเพราะเรามีลูกสองคน
อืม
มีลูกสองคนเราก็เลยคิดว่าน่าจะยาวอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบนะพูดถึง
เอามีลูกสองคนเหรอเอาเข้าใจว่ามีคนเดียว
ใช่ คุณเบสนี่คุณจะไม่รู้จักประวัติ คุณเบส
อ้าว
นี่จะไล่ลงรถแล้วจะไล่ลงรถแล้วนะฮะ <laughs> อาริตะแล้วก็โตเกียว
อ๋อ
สองคนฮะ
ทำไมอ่ะเพราะอะไรเพราะชอบไปญี่ปุ่นเหรอ
ไปญี่ปุ่นครั้งแรกแล้วก็ประทับใจมากก็เลยเอ๊ะงั้นขอถ้ามีลูกขอชื่อลูกแบบเมืองนี้ก็แล้วกัน
เมืองในญี่ปุ่นเออ
นาริตะ Airport International
<laughs> อ๋อใช่เพราะไปญี่ปุ่นเราต้องถึงนาริตะก่อน
ใช่ฮะ
แล้วก็ค่อยเข้าโตเกียวก็เลยมาเป็นโตเกียวอันที่สอง
ใช่ ครับ
อ๋อสเปคปัจจุบันถ้าจะมีแฟนใหม่
คนสเปคเหรอเรา แต่ก่อนมีสเปคนะแต่ก่อนเป็นคนที่มีสเปคมากเป็นคนที่เลือกมากแบบก็เลือกแบบสุดๆเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่เรื่องมากมาก หมายถึงว่าเรื่องมากคือ เขาจะอยู่กับเราได้ไหมว่าเขาจะเข้าใจเราไหมว่าเราเป็นแบบนี้บุคลิกเราสไตล์แบบนี้คือเราไม่ใช่บุคลิกที่แบบว่านิ่งมากเราเป็นคนที่
อ่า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 
alert ตลอดเวลา
อ่า
อะไรเงี้ย
เอาภายนอกก่อนก็ได้ภายนอก
ก็ ภายนอกใช่ไหมคือเราเป็นคนที่ชอบคนเก่งคนดูดีคนสวย
เวสชัด
คนเก่งคนดูดี
เวสชัด
ขับรถก็ได้นะ
อ่านี่ไงขับเก่งมาก
ก็ประมาณว่า นั่นแหละหนึ่งต้นเก่งขยันแล้วก็เหมือนเราค่อนข้างเหมือนเราอย่างเงี้ยครับดูไปแล้วมันดูไปแล้วเหมือนเรามากอะไรเงี้ยแต่ก่อนเป็นคนคิดอย่างนี้
เอาจริงเหรอมันเหมือนกันแล้วมันจะเข้ากันได้เหรอมันเหมือนกันเกิน
ก็
ก็แต่ว่าเหมือนกันก็ดีต่างกันก็ไม่ดี
เหมือนกันก็คือหมายถึงว่าการทำขยันการความคิดอะไรเงี้ยนะฮะเพราะเราเป็นคนทำงานคือเป็นคนที่แบบว่าถ้าคบใครห้ามมาง้องมาแง้มาคิดเล็กคิดน้อยผมไม่ชอบผมเป็นคนที่แบบว่า
อ่า
ทำงานนะ มีเป็นชีวิตเป็นแฟนก็จริงแต่ว่า
อ่า
ไม่ให้แบบว่า มาง้องมาแง้งเรื่องงอนกันผมไม่ชอบเลย
ทำไมอ่ะไม่ชอบง้อผู้หญิงเหรอ
คือถ้าไม่ใช่งอสิคือไม่ใช่แบบเจ้าแง่เจ้างอนคือไม่ชอบเพราะเราเป็นผู้ใหญ่
แต่ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็เป็นงั้นปะ
ไม่ทุกคนนะ
เหรอ
ไม่ใช่คนที่เราเจอมาก็ไม่ใช่แบบนั้น แม่ของลูกเนี่ยเขาก็ไม่ใช่คนแบบนั้นนะ
อ่า
ที่เราเลือกมาคือไม่ใช่คนแบบนั้น
อ๋อ
ไม่ใช่เจ้าแง่เจ้างอนไม่ใช่นิสัยเด็กไม่ใช่อะไรเลย
อ๋อ
ครับ ก็ถึงเลือกคน นั่นเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เลยถึงเลือกคนที่เขาอายุมากกว่าถึง12 ปี ใช่
แล้วชอบรุ่นน้องบ้างไหมรุ่นน้อง
หลังๆมาก็ ต้องเปิดใจบ้างหรือว่าเปิดใจดูบ้าง
เพื่อนเพื่อนอย่างนี้ชอบไหม
ได้ฮะไม่ติดนะฮะ <laughs> หมายถึงว่า คือตอนเนี้ย คือหมายถึงว่าแต่ก่อนเป็นคนที่ ดูคนแบบ ด้วยวุฒิเป็นหลัก
อืม
แต่ตอนนี้คือเราจะเปลี่ยนสเปคเราแบบเอาคนที่เข้าใจเราดีกว่าสเปคไม่มีเลย
อ๋อ ตอนนี้ไม่มีเหรอเอาข้างในอ่ะแบบนิสัยส่วนตัว
ไม่มีสเปคเลย อ๋อนิสัยก็ต้องนิสัยดีอยู่แล้วป่ะ นิสัยดีนิสัย
ก็มันมีนะเว้ยบางคนชอบแบบคนที่ห่วงหน่อยอย่างเงี้ย
บอกผมไม่ชอบอ่ะผมเป็นคนที่ไม่ชอบแบบคนจู้จี้จุกจิก
เออ
เพราะผมก็ไม่จุกจิกเหมือนกันผมก็อย่าไปเข้าไปถึงเวลาทำงานก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยฮะ
หรอขี้หึงไหมไม่ขี้หึงไม่ขี้หึงขี้หวง
หึงไหมมันก็ต้องหึงธรรมดาหึงในบทในบาทไม่ใช่หึงตลอดเวลานะ
อ่ะหึงอะไรที่ควรหึง
ถูกต้องครับ
ประมาณไหนประมาณไหนถึงหึง
ก็แบบ เฮ้ยใครส่งความมาหาเนี่ยแล้วทำไมต้องตอบทำไมต้องส่งรูปกลับอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ถ้าเกิดไปทำงาน ไปเหมือนสมมติถ้าเกิดแฟนเราเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์เงี้ย
อ่ะเป็นเบสสมมติเป็นเบสสมมติเป็นเบสอ่ะต้องไปถ่ายรับผู้ชายเยอะมากเลย
ต้องมีเป็นเบสใช่ไหมเหมือน รับผู้ชายเยอะผมไม่ติดอยู่แล้ว
อ๋อก็คือให้
เพราะว่ามันเป็นการทำงานเพราะผมก็ไปกับผู้ชายผู้หญิงเยอะเหมือนกันแต่ว่าทำงานนะฮะ
อ่าแล้วถ้าเบสแบบต้องจีบผู้ชายในรถอย่างเงี้ยก็ไม่ห่วง
ถ้าจีบแบบเล่นๆอะได้ถ้าจีบจริงก็ไม่ได้สิ
อ๋อเช็คโทรศัพท์ปะ
เช็ค
อุ้ย อุ้ย
เช็ค
นี่ไม่เคยเช็คได้เลยอะ
ทุกวันก็
เนาะ
เช็คไม่เช็คก็จนโสดอ่ะ
อ๋อ
โสดนี่ก็ย้อนเช็คโทรศัพท์นี่ล่ะเข้าใจบ่ ก็เลยได้โสดเขาซุ่มหือนี่
ไม่เช็คดีกว่าดีกัน
ไม่เช็คดีกว่า